สวัสดีครับสวัสดีเอฟซีโชคกระช่างคนขอนทุกท่านครับผมก็วันนี้ก็ขอสวัสดีพี่ใหม่ทุกทุกท่านครับรวมถึงเอฟซีโชคการช่างคนขอนทุกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับส่งงานฮะวันแรกของเดือนมกราคมครับวันนี้วันที่สองส่งปากแรกครับลดคันนี้เจ็ดสิบ แต่งครบเซตขยายปากเป็น95ลูกดาว6แฉกเกลียวดันควจะตินสายเป็นคู่ตัวเบาทดสเสตรอครบเซตชุดใหญ่นะฮะรถคันนี้เป็นของเจเกตบ้านดอนงัวตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อครับผมวันนี้อาจจะค่ำหน่อยนะครับเพราะว่าระยะทางในการเดินทางก็ไปพอสมควรพร้อมลุยหนาปังนะฮะ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาตรงนี้รับเรื่อยๆนะครับอูเรายังรับเรื่อยๆเลยนะครับโทรสอบถามกันเข้ามาครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกอหกสาสองสมสองเบอร์เจรัาติดต่กันสร้างส่วนคอนยินดีบริการทั้งในและนอกสถานที่ฮะโทรเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ่ยายได้แบบไหนชุดไหนเรามีให้เลือกหลายชุดนะครับชุดเล็กชุดเกี่ยวข้องชุดประหยัด ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ใส่กระพิบแบบนี้นะครับลูกเก่ากมแต่งนะฮะมีสังเกอโอเคสวยงามมากนะครับพ,พ่อสตินก็ตั้งเสียบกันไว้แล้วก็ใส่านคู่ครับแล้วก็ขอจบคลิปการเปลียนเท่านี้นะครับขอเงเก่าชมว่าสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับสวัสดีครับ